ขอต้อนรับเข้าสู่ไพรนารี ก่อนฟังคลิปนี้ ช่วยกดถูกใจ คอมเมนต์ทักทายกับไพรนารีด้วยนะคะ ผมชื่อชาญ เติบโตมาในหมู่บ้านห้วยละมุด ซึ่งเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่เชิงเขาภูนกเขา ย้อนไปเมื่อสี่สิบปีก่อน ผมมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่ง ชื่อไอ้น้อย เหตุที่มันชื่อนี้ เพราะในวัยเด็กตัวของมันเล็กมาก ผอมและเตี้ยกว่าเด็กในวัยเดียวกันอีก ไอ้น้อยมันไม่ค่อยจะมีเด็กผู้ชายมาอยากเล่นด้วย เพราะหากเผลอไปเล่นกับมันแรงๆ จนทำให้มันได้รับความบาดเจ็บ เพื่อนคนนั้นจะต้องโดนปะเลียบผู้เป็นแม่ของไอ้น้อยตามมาด่าชิดถึงบ้าน ปะเลียบแกเป็นคนปากร้าย ลุงบุญส่งพ่อของไอ้น้อยก็เป็นคนขี้เกรงใจเมีย แล้วแต่เมียทุกอย่าง และด้วยความที่ไอ้น้อยมันตัวเล็ก โดนผลักนิดเดียวก็เป็นอันต้องหกล้ม และมีรอยฟกช้ำไปเสีย ไอเด็กเปรตพวกนี้ มารังแกลูกกูอีกแล้ว ดูสิ เข้าไอ้น้อยมันช้ำเป็นจำ ก็เพราะฝีมือเด็กระยำอย่างพวกเองนี่แหละ ปาเลียบด่าพวกเด็กๆที่มาเล่นกับไอ้น้อยเสียงดังลั่น ไอ้น้อยมันหกล้มเองนะปาเลียบ พวกผมไม่ได้ทำอะไรมันสักหน่อย เด็กคนหนึ่งพูดขึ้น หกล้มเองยังไง เขาถึงได้ช้ำขนาดนี้ พวกเองไม่ต้องมาเล่นกับลูกค้า เล่นกันทีไร ลูกค้าเจ็บตัวทุกที ปาเลียบพูดกับเหล่าเด็กที่มาเล่นกับไอ้น้อยด้วยความโกรธ ป้าอย่าไปว่าพวกมันเลย ผมเอ่ยขึ้นทันที หลังจากสิ้นเสียงของป้าเลียบ พวกมันไม่ได้ตั้งใจหรอกจ้ะ ให้ไอ้น้อยมาเล่นกับผมก็ได้ ด้วยเหตุนี้ ไอ้น้อยจึงหันไปเล่นกับเพื่อนผู้หญิงแทน และมันยังคงเป็นคนติดพ่อแม่ ไปไหนมาไหนก็ไปกับพ่อแม่ ยกเว้นแต่ไปกับผม ที่ผมมักจะพามันไปเล่นด้วย เพราะความจริงแล้ว ตัวไอ้น้อยเองมันไม่ได้อยากที่จะเล่นกับเด็กหญิงสักเท่าไหร่ มันนึกอายเด็กผู้ชายด้วยกันหรอก ผมสงสารมันก็เลยยอมเล่นด้วย โดยไม่สนใจความปากร้ายของปาเลียบ และมักจะพามันไปไหนต่อไหนด้วยกันเสมอ ปาเลียบกับลุงบุญส่งห่วงลูกชาย เป็นเพราะผัวเมียคู่นี้เขามีลูกยาก จึงรักและห่วงลูกชายคนเดียวเป็นพิเศษ ปาเลียบถึงจะเป็นคนปากร้าย และมีนิสัยพูดจาโผงผางแบบขวานผ่าซาก แต่แกก็เป็นคนตรงไปตรงมา จึงมักมีเรื่องกับผู้ใหญ่เชียวถึงความโปร่งใสในเรื่องของการสร้างวัด ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน ผู้ใหญ่ไหนอธิบายมาสิ เงินที่ญาติโยมนำมาถวายวัด เพื่อสร้างโบสถ์ทำไมผู้ใหญ่ถึงเก็บไว้คนเดียว ผู้ใหญ่ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ ปาเลียบพูดขึ้นในวันที่เจอกับผู้ใหญ่เชียว มันจะมากไปแล้วนะนางเลียบโกงการอะไรของเองถึงมาไล่เบี้ยเอากับข้าข้าเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านมีอำนาจใช้เงินอย่างเต็มที่เงินอยู่ที่ข้าจะได้ทำงานคล่องหน่อยสิวะใครๆก็รู้ว่าข้าทำเพื่อหมู่บ้าน ผู้ใหญ่เชียวว่ากลับปะเลียบเสียงดังลั่นรู้สึกไม่พอใจที่พะเลียบพูดจาโผงผางไม่ให้เกียรติในฐานะที่ตนเป็นผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ที่มีคนนับหน้าถือตาจำนวนมาก งั้นจะมีกรรมการวัดไว้ทำไมตั้งกรรมการไว้ก็ไม่เห็นจะทำอะไรได้สักอย่างทำแบบนี้ก็เท่ากับโกงเงินวัดนะอย่าให้ฉันรู้ก่อนแล้วกันผู้ใหญ่แอบเอาเงินไปใช้ส่วนตัวฉันจะประกาศให้รู้กันทั่วเลยป้าเลียบไม่ยอมหยุดใช้เพียงตัวของผู้ใหญ่เคียวเท่านั้นที่ไม่ค่อยกินเส้นกับป้าเลียบนอกจากนี้ไอ้ยิงลูกชายของผู้ใหญ่เคียวก็ชอบหาเรื่องไอ้น้อยเป็นประจำ ไอ้ยิงมีนิสัยที่เกเรนักเพราะพ่อแม่ตามใจมาตั้งแต่เล็กชอบหาเรื่องแกล้งคนอื่นและมักจะล้อเลียนไอ้น้อยที่เล่นกับเด็กผู้หญิง พูดยั่วให้มันโกรธจนทนไม่ไหวถึงขั้นต้องชกต่อย ตัวไอ้น้อยก็ถูกย่ำเละมาทุกครั้งสองบ้านนี้จึงมักมีเรื่องที่จะต้องทะเลาะกันบ่อยผมอยู่ในหมู่บ้านนี้กับไอ้น้อยจนเรียนจบป เจ็ด ก็ต้องตามพ่อแม่ไปค้าขายอย่างกรุงเทพและไปเรียนต่อที่นั่นจนถึงขั้นระดับมหาวิทยาลัยชีวิตผมหลังจากที่ออกจากหมู่บ้านไปแล้วจึงมีแต่เรื่องของการเรียนและช่วยพ่อแม่ทำงานไม่มีเวลากลับไปที่บ้านเกิดและขาดการติดต่อกับไอ้น้อย เมื่อทางมหาวิทยาลัยที่ผมเรียนอยู่ไปออกค่ายพัฒนาอาคารเรียนให้แก่เด็กในหมู่บ้านที่ห่างไกลและทุรกันดาร บ้านเกิดของผมก็ได้รับการคัดเลือก ผมดีใจเป็นอย่างมากที่ได้กลับไปเยี่ยมที่นั่นและได้พบปะกับไอ้น้อยซึ่งเป็นเพื่อนรักของผมรีบจัดของมาฝากให้มันเป็นการใหญ่คิดว่าทำค่ายเสร็จจะขออยู่ต่ออีกสองวันจะไปพักกับไอ้น้อยที่บ้านเพราะญาติพี่น้องของผมไม่มีเหลืออยู่บางก็โยกย้ายไปอยู่ที่อื่นบางก็เสียชีวิตไปแล้วที่ดินที่นั่นก็ขายไปนานแล้วเหมือนกัน เมื่อคณะของผมเดินทางไปถึงหมู่บ้าน ผมสังเกตว่าหมู่บ้านยังคงอยู่ในสภาพบ้านป่าไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก ทางวัดและโรงเรียนก็ยังเป็นอยู่เหมือนสมัยก่อนชาวบ้านส่วนใหญ่ยังใช้ชีวิตเหมือนสมัยก่อน ยังทำไร่และหาของป่ากันตามเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือครอบครัวของไอ้น้อยได้หายไปแล้ว ผมเจอลุงแย้มคนเคยรู้จักกันมาก่อนจึงได้เอ่ยถามเรื่องนี้ สวัสดีจ้ะลุงแย้มจำผมได้หรือเปล่าผมไอ้ชาญลูกแม่ลำดวนไงที่พวกเราย้ายไปอยู่กรุงเทพกัน ผมเอ่ยขึ้นเพื่อเป็นการทักทายลุงแย้มผู้ซึ่งอาวุโสกว่า อ๋อไอ้ชาญดอกหรือเอ็มเอ็งมันโตขึ้นเยอะแถมตัวยังขาวยังกระปอกไข่ใครเราจะไปจำได้ไหวพระเถอะมากับทางครูอาจารย์เขาเหรอ ใช่จ้ะลุงพวกเรามาซ่อมอาคารเรียนให้โรงเรียนกันว่าแต่ผมไปที่บ้านของไอ้น้อยมาทำไมไม่มีบ้านของมันอยู่ตรงนั้นแล้วล่ะผมเอ่ยถามถึงไอ้น้อยและครอบครัวของเพื่อนรัก คำถามของผมทำให้ลุงแย้มต้องเปลี่ยนสีหน้า เฮ้ยเรื่องมันยาวพ่อแม่ของไอ้น้อยถูกฆ่าในป่ามาหลายปีแล้วล่ะ ชาวบ้านพากันสงสัยว่าเป็นฝีมือของผู้ใหญ่เขียวแต่ไม่มีใครกล้าที่จะมาเป็นพยาน สุดท้ายแล้วคนทั้งสองก็ตายฟรี ส่วนไอ้น้อยมันคงเสียใจที่พ่อแม่มันถูกฆ่าตาย แต่จับมือใครดมไม่ได้มันก็เลยหนีไปสร้างบ้านอยู่ในป่าตามลำพังไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะ ฮะ ลุงบุญทรงกับป้าเลียบตายแล้วเหรอจ๊ะลุงน่าสงสารจัง ผมเอ่ยขึ้นอย่างตกใจ เมื่อได้ยินคำตอบจากลุงแย้ม ใช่น่าสงสารมาก แต่ต่อมาทั้งผู้ใหญ่เขียวและไอ้ยิงก็ยึดอาชีพเป็นพรานก็ถูกเสือกัดตายในป่าทั้งคู่เล่าลือกันว่าเสือที่มากัดทั้งสองคนนั้นไม่น่าจะเป็นเสือธรรมดาแต่เป็นเสือสมิงเพราะตอนนั้นที่ป่าภูนกเขาก็ลือกันว่ามีเสือสมิงออกมาอาละวาด หมู่บ้านเราคัดเลือกผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ก็ได้เป็นผู้ใหญ่สมคนนี้ละผมถึงกับอึ้งไปกับเรื่องราวที่คาดไม่ถึงกับครอบครัวของไอ้น้อยจนทำงานซ่อมแซมโรงเรียนเสร็จก็ยังไม่เคยเห็นไอ้น้อยเข้ามาในหมู่บ้านชาวบ้านพากันบอกว่ามันไม่เข้ามาในหมู่บ้านนานแล้วถ้าอยากจะเจอมันจริงๆก็ต้องเข้าไปหามันในป่าซึ่งทางเข้าก็ค่อนข้างลำบากและหมู่นี้ก็ไม่มีใครอยากจะเข้าป่ากันเพราะกลัวจะเข้าไปเจอเสือสมิงในป่าด้วยความคิดถึงเพื่อนเมื่อค่ายอาสาพากันกลับออกไปแล้วผมก็ยังคงอยู่ในหมู่บ้านต่อโดยขอพักอยู่กับหลวงตาอุ่นที่วัดตั้งใจที่จะเข้าไปหาไอ้น้อยถึงบ้านของมันให้ได้โดยไม่ได้สนใจสิ่งที่ชาวบ้านกำลังหวาดกลัวกันอยู่ ผมไม่เชื่อเรื่องคนที่กลายเป็นเสือหรืออะไรทั้งนั้นคืนนั้นผมได้อยู่สนทนากับหลวงตาอุ่นท่านเรียกผมให้เข้าหาไกลๆและประโยคแรกที่หลวงตาอุ่นเอ่ยขึ้น โยมจะเข้าไปหาไอ้น้อยมันจริงหรือเปล่า จริงสิครับหลวงตาผมตอบหลวงตาอุ่นด้วยความชัดเจนในเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ว่าจะต้องเจอกับเพื่อนรักให้ได้ผมสังเกตสีหน้าของหลวงตานั้นดูครึ้มลงไปมาก ท่านหันไปหยิบบางอย่างและเอามายื่นให้มันคือเชือกรมห้อยตะกรุดชิ้นหนึ่ง ในตะกรุดคือแผ่นหนังหน้าผากเสือไฟที่ตายพรายหรือหมดอายุไขไปเองหลวงตาเอามาอบกำยานแล้วเอามาจารอักขระทำพิธีปลุกเสกของขลังชิ้นนี้หลวงตาได้มาสมัยยังไม่ได้บวชตอนนั้นหลวงตายังอยู่ที่ฝั่งเขมร ป่าแถวนั้นมีเสือชุมยันหน้าผากเสือไฟมีความขลังสามารถป้องกันเสือสมิงได้โยมจงเอาติดตัวไปด้วยหลวงตายื่นตะกรุดให้แก่ผมขอบคุณครับหลวงตาผมรับเอาเครื่องรางมาคล้องคลออย่างดีใจหลวงตาช่างใจดีกับผมอันที่จริงผมกับหลวงตาไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน เพราะท่านธุดงค์มาจากฝั่งเขมรหลังจากที่ผมย้ายออกไปแล้วมาจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้เนื่องจากเห็นว่าเป็นวัดป่าที่เงียบสงบ หลวงตาดูจะเข้าใจความคิดของผมท่านจึงเล่าเพิ่มเติมให้ฟังว่า พ่อของหลวงตาถูกสมิงมันทำร้ายจนตาย หลวงตาจึงไม่อยากให้ใครโดนเสือสมิงมันทำร้ายเอาอีก หลวงตาพูดหลังแสดงสีหน้าและแววตาที่เป็นห่วง เพราะผมจะเข้าไปหาไอ้น้อยนั่นเองหลวงตาก็เลยให้ของขลังเอาไว้ป้องกันเสือสมิง แต่ผมว่าขนาดไอ้น้อยมันยังเข้าไปอยู่ในป่าได้เลยแสดงว่าป่านั้นคงไม่มีอันตรายอะไรหรอกนะครับหลวงตา ผมเอ่ยขึ้นโดยคิดว่าเพื่อนรักเข้าไปอยู่ในป่าได้และยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้หลวงตามองหน้าผมโดยแววตาประหลาดก่อนพูดกับผมอีก เรื่องราวบนโลกมนุษย์นี้สิ่งที่แน่นอนที่สุด ก็คือความไม่แน่นอนนั่นละ บางทีคนที่เราคิดว่าเรารู้จักเขาดีเอาเข้าจริงเราอาจจะไม่รู้จักเขาเลยก็ได้ ไอ้น้อยเองระยะหลังนี้ใจคอมันดูเปลี่ยนไปแม่มันเคยเล่าให้หลวงตาฟังที่แรกไอ้น้อยโดนงูพิษกัดตายแต่จู่ๆมันก็ฟื้นคืนขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์หลังจากนั้นไอ้น้อยที่เคยเป็นคนอ่อนแอไม่ค่อยสู้ใครกลับมีนิสัยห้าวหาญดุดันขนาดไอ้ยิงที่เคยข่มเหงมัน ยังต้องยอมมันเลย หลวงตากล่าวและยังคงมองหน้าผมโดยแววตาประหลาด โอ้โห แบบนั้นก็ดีสิครับผมยังอยากพบมันเร็วๆอยากดูว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงบ้างคิดถึงมันแทบตายเลยล่ะครับหลวงตา หลวงตาพยักหน้าอีกท่านคงเห็นว่าผมไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ท่านบอกจึงไม่พูดเซ้าซี้ต่อแค่เอ่ยเตือนให้ระวังตัว ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจระวังด้วยก็แล้วกันหมู่บ้านเราถัดไปสามบ้านเห็นเขาลือกันว่ามีเสือสมิงออกมาอาละวาดแต่ก็ได้ยินอีกว่าผู้ใหญ่บ้านบ้านนั้นเขาหาพรานไปปราบมันเรียบร้อยแล้วหลวงตาพูดจบผมก็ก้มลงกราบหลวงตาอยู่สนทนากับท่านอีกครู่จึงขอตัวไปนอนพักผ่อน ออมแรงเอาไว้เข้าป่าในวันพรุ่งนี้ คืนนั้นผมนอนไม่ค่อยหลับ ไม่ใช่เพราะเกรงความลำบากในการเข้าป่าไปหาไอ้น้อย ที่ลำห้วยที่นั่น สมัยยังเป็นเด็ก ผมก็เคยไปมาแล้ว ไปหาปลาบ้าง ไปเล่นน้ำตกบ้าง แถวนั้นจึงไม่ใช่สถานที่แปลกใหม่สำหรับผม แต่เป็นเพราะความตื่นเต้นที่จะได้พบเพื่อนเก่ามากกว่า พอเช้าผมก็จัดเตรียมสัมภาระ ส่วนใหญ่เป็นพวกของกินของใช้ เอาไว้เผื่อไอ้น้อยมันด้วย หลวงตาให้มีดสั้นเอาไว้ป้องกันตัวอีกหนึ่งเล่ม แล้วบอกว่ามีดสั้นลงคาถาอาคมไว้ ไม่รู้ทำไมหลวงตาถึงได้ดูห่วงใยผมนัก เมื่อพร้อมแล้วผมจึงมุ่งหน้าเข้าไปในป่า ท่ามกลางสายตาห่วงใยของชาวบ้านที่มองมา แต่ไม่ยักมีใครเข้าไปกับผมเลยสักคนเดียว เดินทางไปตามลำห้วยค่อนข้างลำบาก มันดูรกไปด้วยเถาวัลย์และหญ้าคา เหมือนไม่เคยมีใครเข้ามากัน ทั้งที่สมัยก่อนนั้น ชาวบ้านมักเดินไปหาปลาที่ลำธาร เด็กๆก็มักจะเล่นน้ำกัน ผมเดินไปตามทางนั้นอย่างว่องไว ไม่นานก็มาถึงลำธารเส้นที่ว่า ไหลออกไปก็เห็นกระท่อมไม้ไผ่ มุงหลังคาหลังหนึ่ง ตั้งอยู่โดดเดี่ยวข้างลำธาร เดาได้ว่าต้องเป็นกระท่อมของไอ้น้อยอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่รู้ว่ามันอยู่กลางป่าแบบนี้ได้ยังไงกันครับ เมื่อไปถึงกระท่อม ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่บันไดไม้ไผ่ ผมจำมันได้ทันที ไอ้น้อย เพื่อนผมนั่นเอง หน้าตาของมันยังมีเค้าเดิมอยู่ รูปร่างแม้จะค่อนข้างผอมและเตี้ย แต่เห็นมีมัดกล้ามอยู่บ้าง ไม่ได้ผอมกระร่องอย่างที่คิดเอาไว้แต่แรก ดูแข็งแรงดีด้วยซ้ำ ผมร้องเรียกมันอย่างดีใจ ไอ้น้อย ไอ้น้อย เมื่อเห็นหน้าผมก็ทำหน้างงๆ ผมโผล่เข้าไปกอดมัน และมันก็ค่อยๆกอดตอบ ไอ้น้อย กูเอง ไอ้ชาญเพื่อนมึงไง กูคิดถึงมึงแทบตายเลยว่ะ ผมพร่ำพูดกับมันด้วยความดีใจ ก่อนที่ไอ้น้อยจะพูดกลับมาบ้าง อ๋อ ไอ้ชาญ มึงนี่เอง ไปไงมาไงมาหากูได้ถึงที่นี่ น้ำเสียงของมันฟังดูเรียบๆ แต่ผมก็ไม่ได้สังเกต เพราะตอนนั้นมัวแต่ดีใจอยู่ ผมดีใจที่ได้เจอเพื่อนรัก และเล่าที่มาที่ไปให้ไอ้น้อยฟังว่า กูมาซ่อมโรงเรียน กูรอมึงทางเข้าหมู่บ้านทุกวัน จนซ่อมโรงเรียนเสร็จ มึงก็ยังไม่โผล่หน้ามาอีก กูเลยต้องตามมาหาถึงที่นี่ เป็นไงบ้างวะมึง มึงสบายดีไหม และทำไม มึงมาอยู่คนเดียวที่นี่ล่ะ ผมพูดจบ ไอ้น้อยก็เลื่อนอกผมออกห่าง มันจ้องหน้าผม เลื่อนสายตามองผมขึ้นขึ้นลงลง ก่อนจะหลบตา ตอบออมแอมว่า พ่อแม่กูตายหมดกูเลยมาหาที่เงียบๆอยู่อยู่ที่นี่มันสงบกูไม่ชอบให้คนมาวุ่นวายด้วย ผมที่ยังจำได้ถึงนิสัยใจคอของไอ้น้อยจึงตอบไอ้น้อยกลับไปทันทีว่า มึงก็ยังนิสัยเดิมอยู่วะลุงตาอุ่นบอกว่ามึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปที่ไหนกูยังเห็นมึงยังชอบหลบมาอยู่คนเดียวตามเดิมผมพูดพลางมือขวาตบไหล่แต่ไอ้น้อยบิดไหล่นี้ดูเหมือนมันจะห่วงเนื้อห่วงตัวอย่างน่าหมั่นไส้ มึงก็รู้จักกูดีนี่ ไอ้น้อยพูดแล้วก็หัวเราะในลำคอ ก่อนจะชวนผมขึ้นบนบ้านระหว่างจัดการสัมภาระและสิ่งของที่ผมตั้งใจนำมาฝากผมก็ชวนมันคุยถามโน่นถามนี่ถามด้วยความอยากรู้ แต่ไอ้น้อยยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นคนพูดน้อย ถามคำตอบคำเหมือนเดิมกลัวดอกพิกุลจะร่วง กระท่อมหลังเล็กของมันมีเพียงห้องเดียวเท่านั้น ครัวไฟทำเพิงไว้ข้างล่างส่วนห้องน้ำมันบอกเข้าป่าไปก็สิ้นเรื่องอาบน้ำก็ไปอาบในลำธารมองดูแล้วผมก็คิดว่ามาใช้ชีวิตอยู่แบบมันก็ดูเข้าท่าดี ตกค่ำเราสองคนนั่งกินข้าวเย็นด้วยกัน มันย่างปลาให้ผมกินไอ้น้อยจุดตะเกียงที่มันบอกว่านานๆทีจึงจะเข้าไปซื้อน้ำมันก๊าซในหมู่บ้านมาเติมกินเสร็จเราก็นอนคุยกันไอ้น้อยมันเกรงใจผมว่าผมจะเหม็นสาบเลยไปนอนเสียห่าง นอนคุยกันถึงเรื่องสมัยก่อนที่เรายังเป็นเด็กมันก็อือออกไปเรื่อยผมคลานจะคุยอยู่ฝ่ายเดียวจึงให้มันเล่าเรื่องตอนที่ผมไม่อยู่ให้ฟังบ้างไอ้น้อยดูจะจำฝังใจต่อไอ้ยิงจอมอันธพาลมันพูดถึงการตายของไอ้ยิงกับผู้ใหญ่เคียวผู้เป็นพ่ออย่างสะใจ คนแบบนั้นตายได้ก็ดีไอ้เคียวฟันพ่อแม่กูตายในป่ามีคนเห็นแต่ไม่มีใครมาเป็นพยานแม้แต่คนเดียว มันโมโหที่แม่กูแชร์เรื่องมันยักยอกเงินวัดที่มันโดนเสือกัดตายทั้งคู่เป็นเพราะเคราะห์กรรมที่มันทำเอาไว้กับพ่อแม่กูนั่นแหละ เสือเลยจัดการให้ ไอ้น้อยเล่าจบผมก็ถามต่อ เขาลือกันว่าเสือที่กัดมันตายไม่ใช่เสือธรรมดาแต่เป็นเสือสมิง ผมพูดเรื่องที่ชาวบ้านเล่าให้ผมฟังไอ้น้อยหันมามองหน้าผมมันทำตาวาวมึงเชื่อเรื่องเสือสมิงกับเขาด้วยหรือวะ กูอยู่ในป่านี่มาตั้งหลายปีไม่เห็นมีเสือสางที่ไหนสักตัวไอ้น้อยพูดขณะที่มองหน้าผม ไม่รู้สิไอ้ตะกรุดยันหน้าผากเสือไฟกูมาบอกว่าจะกันเสือสมิงได้ พูดจบผมก็หยิบตะกรุดที่ห้อยคออยู่ชูให้มันดูไอ้น้อยมองแวบเดียวมันเบือนหน้านี้ทำท่าไม่สนใจและก็เปลี่ยนเรื่องพูดทันที ไอ้ยิ่งตายไปแล้ว แต่กูยังมีศัตรูคู่อาฆาตเหลืออีกคนหนึ่ง ไม่นานกูจะไปหามันถึงที ไอ้น้อยพูดเสียงเรียบ เฮ้ย จริงดิ มึงยังมีเรื่องกับใครอีกเหรอ มันเป็นใครวะ ผมถามด้วยความสงสัย มันเป็นคนบ้านผานกเขา แต่เอาไว้ก่อน ตอนนี้กูยังไม่พร้อมไอ้น้อยบอกเสียงเรียบ ผมชักนึกหงิดใจในคำพูดของมัน ดูๆมันเปลี่ยนไปจริงๆ ปกติไอ้น้อยไม่เคยอยากที่จะมีเรื่องกับใคร นอกจากโดนหาเรื่องก่อนจนทนไม่ไหว แต่มันคงโดนทำก่อนจนทนไม่ไหวนั่นแหละ ผมคิดว่าอย่างนั้น คืนนั้นเรานอนคุยกันโดยรักษาระยะห่างกันอย่างสม่ำเสมอ ไอ้น้อยไม่ยอมนอนใกล้ผมตามเดิม ผมจึงได้แต่ยิ้มให้มัน แม้มันจะดูเปลี่ยนไปมาก แต่ตัวผมยังรักและสงสารมันเหมือนเคย ตั้งใจจะอยู่กับมันอีกแค่วันเดียว หลังจากนั้นผมจะต้องรีบตามกลุ่มค่ายอาสาไป ซึ่งรออยู่แล้วในตัวจังหวัด ก่อนจะพากันกลับกรุงเทพ และในคืนนั้นเองก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องตัดขาดจากไอ้น้อยไปชั่วกาลนาน อย่างไม่มีทางจะหวนกลับมาได้อีก กลางดึกของคืนนั้น ขณะที่ผมกำลังหลับอยู่ จู่ๆก็ต้องตกใจตื่นจากเสียงคำรามลั่นของสัตว์ตัวขนาดใหญ่ที่ดังอยู่ไม่ไกลจากตัวผม ทันทีที่ลืมตาดูหัวใจของผมก็หล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เมื่อมองไปเห็นดวงตาสีเขียวเรืองๆของเสือตัวหนึ่งซึ่งกำลังหมอบ นิ่ง แทนที่ร่างของไอ้น้อยอยู่ เห็นแค่นั้น ขวัญของผมก็ปลิวหายไปไม่เหลือแล้ว ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ตั้งแต่ช่วงเอวของเสือลงมาอย่างเป็นร่างของมนุษย์อยู่ ผมกระโดดพลุกลุกขึ้นยืน อารามตกใจจึงทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนขาสั่นพับๆก้าวขาไม่ออกแม้แต่ก้าวเดียว มองหากระเป๋าเป้ที่ใส่มีดสั้นของหลวงตา ยื่นมือที่สั่นเป็นของเขาไปล้วงมีดสั้นออกมาอย่างลุกลี้ลุกลน ส่วนสายตาก็จ้องมองไปอย่างช่วงล่างที่กำลังจะกลายเป็นเสือเต็มตัว อะอะอะไอ้น้อย มึงเป็นเสือสมิง ผมพูดตะกุกตะกักจากความกลัว ยื่นมีดชูไปข้างหน้าด้วยมืออันสั่นระริก แววตาของเสือที่จ้องมองมาเห็นชัดว่ามันมองดูผมเป็นแค่อาหารของมันเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อนของมัน และทันทีที่กลายร่างเป็นเสือเต็มตัว มันก็ลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ย่างเท้าเข้ามาหาผมโดยท่าทีขู่คุกคาม ดวงตาของมันจ้องมองอย่างดุดัน และมันก็กระโจนใส่เข้ามาหาผมในทันที ผมตกใจคิดอะไรไม่ออก ได้แต่ยกท่อนแขนขึ้นปกป้องตัวเอง อย่า เสียงดังสนั่นเหมือนของแข็งชนกระทบกันผมลดต้นแขนลงดูแล้วก็ต้องเบิกตาโต เพราะภาพเบื้องหน้ามีเสืออีกตัวยืนตระหง่านขวางเสือสมิงกับผมอยู่เสือตัวนี้มีขนสีขาวส่องประกายไปทั้งตัวมันแยกเขี้ยวขู่คำรามเสือสมิง ไอลายผีสิงคงกระโจนชนกับเสือสีทองอย่างจังมันจึงกระเด็นหงายท้องและขณะนี้มันกำลังตะกายลุกขึ้นยืนใหม่ เสือสองตัวยืนเผชิญหน้ากันแข่งกันส่งเสียงคำรามลั่นจนกระท่อมสะเทือนไปทั้งหลังผมรีบหยิบเปขึ้นมาสะพายถอยหลังนี้ไปทางบันไดกระท่อม เสือสมิงหันมามองโดยสายตาอันหิวกระหายแต่ติดที่มีเสือสีทองยืนขวางหน้ามันไว้ มันจึงไม่สามารถติดตามผมมาได้หันพุ่งเข้าไปตะปบเสือสีทองซึ่งพุ่งเข้าไปปะทะด้วยเสียงของพวกมันกัดฟัดกันดังกึกก้อง เปิดโอกาสให้ผมวิ่งลงบันไดกระท่อมวิ่งล้มลุกคลุกคลานไปตามทางเดินชนิดไม่เหลียวตามมามอง เดชะบุญวิ่งไปไม่ไกลเท่าไหร่ก็มองเห็นแสงไฟสว่างอยู่ข้างหน้าจึงรีบวิ่งไปหาแสงไฟนั้นทันที เมื่อไปถึงจึงได้เห็นหลวงตาอุ่นที่ยืนถือคบไฟรออยู่เหมือนจะรู้ว่าผมต้องวิ่งมาทางนี้ หลวงตา ผมดีใจสุดขีดผวาเข้ากอดหลวงตาแน่นรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ท่านเองก็โอบกอดผมตอบไม่มีอะไรแล้วล่ะเสือสมิงมันตามมาไม่ทันแล้วมันสู่เสือไฟลงอาคมของหลวงตาไม่ได้หลวงตามาพาเองกลับไปบ้านเองไม่เป็นไรใช่ไหมผมถึงกับน้ำตาไหลส่ายหน้าปฏิเสธว่าเสือสมิงมันยังไม่ทันทำอันตรายก็มีเสือสีทองออกมาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลาเสียก่อน หลวงตาพยักหน้ามันรู้และรู้ดีอยู่แล้วท่านปลอบผมที่ยังตัวสั่นไม่หายแต่ความตกใจกลัวขนาดหนักพาเดินออก ไม่ต้องกลัวตามหลวงตาไป รับรองไม่มีเสือตัวไหนกล้าออกมาทำร้ายโยมอีกเสือสมิงตัวนั้นมันสิงอยู่ในร่างของไอ้น้อยมันไม่ใช่ไอ้น้อยหรอกเพราะอย่างนี้มันถึงไม่ยอมอยู่ในหมู่บ้านมันกลัวคนจะรู้ความจริงหลวงตาผิดสังเกตมันมานานแล้วตั้งแต่พ่อแม่ของไอ้น้อยบอกว่าลูกถูกงูกัดตายที่ลำห้วยแต่ฟื้นขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ตั้งแต่นั้นมาหลวงตาก็เฝ้าจับสังเกตดูมันบางครั้งยังเห็นมันโผล่มาอยู่เลยแต่หลวงตาก็ยังเฉยอยู่เพราะมันไม่ได้เข้ามาทำร้ายใครในหมู่บ้าน ยกเว้นผู้ใหญ่เขียวกับไอ้ยิงที่วอนไปหาเรื่องมันก่อนแต่สัตว์หน้าขนผีสิงอย่างมันไว้ใจไม่ได้เหมือนกันเวลามันหิวความอดกลั้นของมันก็ขาดพึ่งลง หลวงตาพูดจบผมก็ถามขึ้นด้วยความสงสัย เพื่อนผมตายไปแล้วใช่ไหมครับหลวงตาทั้งที่มั่นใจเต็มร้อยว่าไอ้น้อยเพื่อนผมคงไม่อยู่เสียแล้ว ต่อให้ตายผมก็ไม่มีทางเชื่อว่าเจ้าเสือตัวนั้นมันคือเพื่อนของผมหลวงตาถอนหายใจยาวยอมรับออกมาตรงๆว่า ไอ้น้อยมันตายไปนานแล้วล่ะ หลวงตาพูดจบ พลันก็มีแสงสีทองสว่างวาบขึ้นที่ตะกรุดบนคอของผม จึงจับขึ้นมาดู หลวงตาเอ่ยขึ้นขณะพาผมไปยังตามทางเข้าหมู่บ้าน แสดงว่าเสือสีทองไล่เสือสมิงไปแล้ว แต่เสือสมิงมันยังไม่ตาย เพราะถ้ามันตาย เสือไฟจะกลับมาโดยแสงสีแดง จากสีเลือดของเสือสมิงตัวนั้นที่มันเลอะตัว หลวงพ่อบอก แบบนี้แล้วเสือสมิงจะกลับมาในหมู่บ้านอีกไหมครับ ผมถามด้วยความสงสัย มันคงไม่เข้ามาแล้วล่ะ เพราะตอนนี้รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ไอ้น้อย แต่เป็นเสือสมิง หลวงตาตอบ ผมคุยกับมันอยู่ในกระท่อม ไอ้น้อยมันบอกว่ากำลังรอเวลาเพื่อที่จะจัดการกับศัตรูของมันอีกคนหนึ่ง ผมพูดจบหลวงตาก็ตอบกลับมาทันทีว่า ถ้าอย่างนั้นมันคงจะออกจากแถวนี้ไปแล้ว แต่ไม่แน่มันอาจจะกลับมาอีกก็ได้ เพราะมันอาจถือว่าถิ่นนี้เป็นถิ่นอาถรรพ์ของมันไปแล้ว ยังไงหลวงตาจะลองปรึกษากับผู้ใหญ่สมอีกที อาจจะต้องหานายพรานเก่งๆมาปราบมัน ผมได้แต่รับฟังอย่างเงียบงัน เรื่องราวแบบนี้ ผมเองก็ไม่มีความรู้ ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และจะต้องทำอย่างไรต่อไป มันเกินกำลังความคิดของผมไปมากจริงๆ ในที่สุด หลวงตาก็พาผมมาถึงวัด ในเวลาเกือบสว่าง ท่านส่งผมเข้านอน บอกว่าทำใจให้สบาย ผมก็นอนน้ำตาไหลล่ะครับ จนรุ่งเช้าอดนึกถึงไอ้น้อยอย่างเศร้าใจไม่ได้ ก่อนจะลุกขึ้นไปเก็บข้าวของ แล้วจึงออกมากราบลาหลวงตา ผมปลดตะกรุดหนังหน้าผากเสือไฟ คืนให้แก่ท่าน เพราะในป่าคอนกรีตที่ผมกำลังจะไปนั้น คงไม่ต้องใช้มันอีก หลวงตารับ และก็อวยพรผม ให้เดินทางกลับกรุงเทพอย่างปลอดภัย ขอให้โชคดีมีชัย สิ่งไหนไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่นี่เถอะ ไม่ต้องเก็บเอาไปคิด เดินทางปลอดภัยก่อนแล้วกัน ก่อนที่ผมจะเดินทางออกจากหมู่บ้าน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตัวเอง ด้วยหัวใจที่แตกสลาย ขณะซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน เพื่อจะออกไปในตัวอำเภอ หางตาของผมคล้ายจะเห็นภาพของไอ้น้อย ยืนโบกมือไว้ๆอยู่ในกระจกมองข้างของรถมอเตอร์ไซค์ สีหน้าแววตาของมัน ผมเชื่อว่ามันคือไอ้น้อยเพื่อนรักของผมจริงๆนั่นล่ะ ผมหันขวับไปดูข้างทางที่รถกำลังพึ่งผ่าน ทว่ากลับเจอแต่ชาวบ้านคนอื่น ผมหันกลับไปใหม่ด้วยความรู้สึกใจหายอยู่ไม่น้อย ไอ้น้อย เพื่อนผมคงมายืนส่งผมกลับบ้าน ลาก่อนไอ้น้อยเพื่อนรัก ถ้าหากดวงวิญญาณของเองจะรับรู้ได้ เมื่อกลับไปแล้ว เพื่อนเองคนนี้จะทำพิธีอุปสมบท เพื่อส่งบุญกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของเอง ให้ไปสู่สุคติด้วยเถิด